โดนัทบ้านปานสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็น EP แรกนะคะ ที่อัดคลิปทำขนมให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนแรกกะว่าจะเปิดครัวทำพอนเดลิงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่พอดีวันนี้มีออเดอร์มาเป็นโรตีกรอบค่ะ วันนี้ก็มาดูวิธีการทำโรตีกรอบแบบฉบับของโดนัทบ้านปานกันนะคะ เชิญชมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ของเหลวทุกอย่างเอามารวมกันนะคะทำง่ายๆค่ะทำขนมอย่าทำยากนะคะ น้ำปูนใสนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ไข่ค่ะ แล้วก็ เนยจืดละลายนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ วันนี้แม่ค้าจะทำแบบฉบับของโดนัทบ้านปานเลยนะคะ เราจะทำกันง่ายๆนะคะ ไม่นวดมือนะคะ เพราะว่าออเดอร์ต้องรีบทำให้เสร็จค่ะ เทของเหลวทุกอย่างนะคะ ลงไปใน โบที่เราจะใช้ตีนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ ใส่แป้งสาลีลงไปนะคะ ไปดูในครัวกันค่ะ ว่าเราจะทำการผสมยังไง เรามาดูวิธีการผสมค่ะ ซึ่งถ้า ใครไม่มีอุปกรณ์เครื่องตีแป้งนะคะ ก็สามารถนวดมือได้ค่ะ ทีนี้ เรารับออเดอร์มาแล้วก็ต้องการความรวดเร็วนะคะ เป็นการ ทุ่นแรงไปในตัวนะคะ เริ่มเลยค่ะ speed เริ่มที่ speed เบาสุดนะคะที่ 2 นาทีนะคะ แล้วก็ไปต่อที่ speed กลางนะคะ อีก 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันวิธีการพักแป้งเลยนะคะ แป้งที่เราตีเรียบร้อยนะคะนำมานวดมือนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตถ้าเราใช้มือนวดตั้งแต่ทีแรกอะแป้งจะกว่าจะนิ่มอะยากมาก แต่ถ้าเราใช้เครื่องช่วย มันก็จะง่ายขึ้นอีกนะคะ ก็ซีนเสร็จนะคะ พักแป้ง 30 นาทีนะคะ กดจับเวลากันเลย แล้วก็อีก 30 นาทีเรามาเจอกันค่ะ
ระหว่างพักแป้งนะคะ เราก็มาเตรียมเตารอ ขออนุญาตใช้เตาใหญ่นะคะ วันนี้เนื่องจากว่าทอด
ถึงเวลาพักเรียบร้อยแล้วค่ะ
เยอะจะได้เสร็จเร็วนะคะ
เรามาดูวิธีแล้วก็ขั้นตอนการรีดกันนะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะ แกะแล้วนะ หยิบออกมาก้อนหนึ่งเลยนะก่อนนะคะ แล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็ ปิดไว้ก่อน
โรตีกรอบของเราไม่มีแป้งชั้นในนะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เป็นแป้งชั้นในแทนนะคะ ขออนุญาตใช้ของใหญ่ค่ะ ไม้ใหญ่กันเลยทีเดียว รีดให้บางที่สุดนะคะ ถ้าติดก็ใช้แป้งสาลีโรยได้นะคะ ลูบๆไม้หน่อย เชื่อว่าตอนนี้หลายคนตกใจไม้รีดแป้ง <laughs> เรียบร้อยนะคะ สูตรบางคนมีแป้งชั้นในนะคะใช้แป้งสาลีผสมกับน้ำมันพืชแต่ว่าวันนี้เราไม่ใช้เราใช้แป้งสาลีซึ่งเราลองทำแล้วนะคะสูตรที่ใช้แป้งสาลีกับน้ำมันพืชมันก็ดีนะคะ แต่ว่า มันเปิดปะมันเลอะเทอะเราก็เลยใช้สูตรนี้ดีกว่า โรยแป้งสาลีนะคะ แล้วก็พันนะ ใช้เป็นการพับนะคะ พอใจเลยนะคะว่าเราจะทำอะไรสังเกตไหมว่าเป็นชั้นอยู่ข้างใน
ประมาณนี้นะ
นี่ทำชิ้นเล็กนิดนึงนะคะเพราะว่าใส่ถุงเล็กๆ เห็นไหมเห็นไหม หลุดกล้อง ลักษณะเด่นของโรตีกรอบเลยนะคะ คือแป้งต้องกรอบ แล้วก็ น้ำตาลเคลือบต้องอร่อย แล้วก็เคลือบแล้วต้องแห้งสนิทนะคะ ทำการรีดค่ะ ใครมี ไม้รีดเล็กๆก็ทำทีละตัวนะคะ แต่นี่คือ ปันทิพย์รีดค่ะ รีบทำ เดี๋ยวจะทำโดนัท นมสด ต่อค่ะ ต้องทำทีเดียว เปิดเตาแล้วทำทีเดียวเลย อย่างนี้ก่อนเนาะ แล้วก็รีด เห็นไหมจ๊ะ อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ตั้งกล้องเองนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ ไม่ว่ากันเนอะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ สังเกตว่าชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่า อะไร เพราะว่าเราต้องการชิ้นเล็กๆสวยๆ กินแล้วดูเหมือนผู้ดีหน่อยอะไรเงี้ย เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไปนิดนึง วาย แลดูหนาๆ เดี๋ยวปานรีดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรอทอดกันทีเดียวเลยเนาะ ค่อนข้างจะเยอะ บีบๆนิดนึง ให้ง่าย ต่อการรีด เพราะเราทำตัวเล็ก ถ้าทำตัวใหญ่ก็รีดได้เลยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดในครัวทีเดียวเลยเนาะ แบบนี้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แป้ง 500 กรัมนะคะ ได้ประมาณ 2 ถาดค่ะ ทำได้มากได้น้อยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราแบ่งแป้งขนาดไหน เพื่อนๆจะทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ปานทำตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ ก็จะออกมาชิ้นประมาณนี้กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารัก เหมือนกล้วยทอดเลยเนาะ ไปดูวิธีการทอดกันเลยจ้า มาค่ะ เตาพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะมาทอดโดนัทกันนะคะ ใช้ อุณหภูมิในการทอดปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟ แรงเกินไปนะคะ จะทำให้ไหม้ก่อนที่มันจะกรอบค่ะ ทดลองเลยนะคะ หย่อนลงไปเลย ไม่ต้องใช้เตาใหญ่เหมือนปานก็ได้นะคะ ใช้เตากระทะไฟฟ้าเล็กๆก็ได้ แต่คือปานมีวัตถุดิบมีอุปกรณ์อยู่แล้ว ปานก็ทำได้แล้วก็ ทำได้ทีละเยอะ วางก่อนเนาะ โอเค ปานทอดสีได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปานจะเอาขึ้นแล้วนะคะ สีออกประมาณเหลืองๆแล้วเนาะ มีแสงแดดส่องเข้ามานิดนึงเนาะ ในครัว มาให้ดูใกล้ๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา โรตีขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูต่อนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอดูปานทอดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำน้ำตาลเคลือบกันนะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ โรตีกรอบนะคะ กรอบจริงหรือเปล่าต้องมาลองดูนะคะ กรอบมากค่ะ จริงกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำตาลเคลือบกันนะคะ
จากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำตาลเคลือบกันนะคะ น้ำตาลเคลือบก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ 250 กรัม น้ำตาล 250 กรัมนะคะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ เนยจืด 50 กรัม แล้วก็ ต้นหอม ประมาณ 5 กรัมได้นะคะ ไปดูขั้นตอนการทำได้เลยจ้า ต้ม น้ำก่อนนะจ๊ะ พอน้ำเริ่มร้อนก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะจ๊ะ ผ้ากันเปื้อนเลอะมาก <laughs> รีดแป้งมา
ใส่เกลือลงไปได้เลยจ้า น้ำตาลละลายหมดแล้วก็ใส่เนย น้ำตาลละลายหมดแล้วค่อยใส่เนยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเคี่ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอเคี่ยวน้ำตาลแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวใกล้ๆจะได้จะ มาดูกันใหม่ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จน น้ำเชื่อมนะมีฟองเล็กๆขึ้น สังเกตว่าได้หรือยังไม่ได้นะให้สังเกตดูฟองพอเราตักขึ้นอ่ะ มันจะค่อยๆแบบว่าหายไปช้ากว่าเดิม ใส่เนย เนยนี่อาจจะดูเหลวๆนิดนึงเพราะว่า รอบแรกเอาไปละลายมาแล้วนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าฟองเริ่มจะละเอียดแล้วก็เยอะมากขึ้น เรายกขึ้นแล้วก็จะค่อยๆหายไป อันนี้คือใกล้จะได้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราสามารถใส่ต้นหอมลงไปได้เลยนะคะ โอเค ปานจะพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการเคลือบตัวแป้งกันค่ะ เรามาเคลือบตัวแป้งกันนะคะ บางคนใช้วิธีการจุ่มไปทั้งตัว แต่ปารู้สึกว่าการจุ่มไปทั้งตัวเนี่ยทำให้หวานเกินไป ก็เลยใช้วิธีการ ทาแบบนี้นะคะ ก็บางๆก็พอ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่ได้อยากกินหวานมากมายอะเนาะ แล้วก็ อย่างเงี้ยก็กำลังดี ตอนนี้กลิ่นเนยแล้วก็ ต้นหอมหอมฟุ้งทั้งร้านเลยจ้ะ หลายคนสงสัยว่าวันนี้ปันไม่เปิดร้านเหรอ ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะ ทำขนมขายแค่ตอนเย็นนิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่ามันเงียบมาก รอนักศึกษาเปิดเทอมก่อน ก็ค่อยจะทำเต็มตัวเหมือนเดิม ตอนนี้ว่างๆก็เลยมาอัดคลิปวิธีการทำขนม ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เคลือบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่ปานเคลือบสดเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ปานเคลือบเสร็จเรียบร้อยนะคะว่าน่ากินแค่ไหนกัน เรียบร้อยจ้า โรตีกรอบโดนัทบ้านปานวันนี้ ให้เพื่อนๆดูก่อน น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราผึ่งลมให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาแพ็คใส่ถุง พร้อมขายจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ปานแพ็คมาเรียบร้อยนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยก็จะได้มาแบบประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โรตีกรอบสูตรโดนัทบ้านปาน เพื่อนๆทุกคนชอบไหมคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปานด้วยนะคะ คลิปหน้าปานจะมาเปิดสูตรพอนเดอริงสูตรโดนัทบ้านปานค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ